งดิ
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งมีแต่ heavy tank หัวกลุ่มนั้นเลย แล้วแม่งมีสี่สายพานด้วยโคตรเกลียดเลยไอ้เหี้ยเนี่ย
สี่สายพานเนี่ยแม่งยิงยากชิบหายเหี้ย
อืม เอาไป ริมขวาแล้วกัน
หนึ่งแปดสามเนี่ยยิงสี่สายพานนะถ้าไม่โดนจุดไคลแม็กซ์จริงไม่ยิงไม่เข้า โอ้แล้วข้างมัน เกียร์แปดแม่ง heavy tank รัวๆ
สู้ได้สู้ได้
อยู่ไหน
สี่สายพานแม่ง ไอ เอส เจ็ดกับสี่สายพานกูก็ยิง
รอบ แม็กไปนู่นแมนไปนู่นเหรอ มาด้วยกัน มาพร้อมกันเล่นด้วยกัน
ชัยภูมิเรายังไม่เสียเปรียบเท่าไหร่
เรียนหลับแล้วเนี่ย
โอ้เหี้ยเอ้ย
ไปเลยเงี้ย
แม่งความเป็นเสียอีก
มาคันเดียวเอง
แล้วกันดิ เอาออกมาคันเดียวมึงดูดิ
เออ
โอ้ยดูฝั่งนู้นเลยมันมาแล้ว
พอไปแคปฐานกันหมดแล้ว
มันบุกมาทางนู้นเลยเว้ย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลย
น่าจะมีคันเดียวไหม
โอ้โหคันเดียวมึงไอ้เหี้ยเอ้ย
อ๋อ ดูมันดูมัน
เออ
ดูแล้วมันหนีแล้ว
อีกนัดเดียวอีกนัดเดียวเกม
เข้า
อีกนัดเดียวอีกนัดเดียว
เรียบร้อย
เออลงไปลงไป
เฮ้ยลงมาแล้ว
ลงไปลงไปเลยลงไปเลย
รถมันไหล เอ่อไปเก็บธงเหรอ ไปดูธงก่อน
บังให้บังให้
ไงกูก็ไม่รอดละ โอ้โห หลบอยู่แล้วไอ้เหี้ย
โอ้
เอ้ยคันเล็กเก็บได้อยู่เพราะว่าข้างบนมันอยู่กันหมด เดิน
ไอ้เหี้ยมันใช้กระสุนทองว่ะ
เก็บได้แล้วไปแล้วหนีแล้วเรือเล็กเข้า ก็ปล่อยไป
เอ๊ะเจ็ดอีกทีเดียวกับตาแล้ว
อ่ะแมนจัดการเลย
เฮ้ยแม่งมาข้างหลังว่ะเดี๋ยว
เดี๋ยว
ไปผม
ไอ้แมนแมนจะเอาฝั่งไหน
ยิงยากว่ะพี่แม่งบังบ้านอยู่มองไม่เห็นเลย
มีสามคันอ่ะจัดการเลย
โอ้มันลงแมนอยู่ลงแมนอยู่
เอ้ยข้างหลังไอ้แมน
โหลดอยู่โหลดอยู่แป๊บนึง
ไทเกอร์สอง ไทเกอร์สองโอ้ยยังไงยิงคนหนึ่งไม่เข้าอยู่แล้ว เข้าไปเล่นแม่งนะ มันอยู่ตัวเดียวแล้วเอ้ยมันมันมันอยู่แค่สองตัว เอ้า
ไม่โดน
อู้อาร์ตี้แม่งบอมตรงนี้ได้เว้ยแปลกที่หายเลย
อยู่ลายไหน
เอ้า อ๋อคุณหนุ่มยิงฉลับ
ยิงแท็กโดน
ไม่เป็นไรคอยได้อ่า ยิงยิงป้อมปืนมันก็พอแล้ว ยิง สวย
อาร์ตี้อ่ะที่เล่นกูเดี๋ยวมึงก็ต้องโดน
อ่า อาตีแม่งบอมมาจากข้างไหนวะสงสัยโอ้มันยิงมาจากฝั่งนู้นคุณหนุ่ม
รับไหม
โอ้ยไทยห้าแม่งเสือกอยู่ลายนี้อีกเย็ดเป็ด
โอ้ไทยห้าเก็บเกียร์อะไรไปวะ
อ่าเก็บไปนี่ไปรถรถเฮฟวี่แทงไอ้เนี่ย
อาร์ตี้หน้าน่าจะอยู่แถวไหนวะไอ้หามมันมันบอมคุณหนุ่มได้
เอาเบอร์หนึ่งนะมันยิงผมมาตอนนี้นะไอ้ตะกี้มันไม่น่าใช่อาร์ตี้ยิงแท็กผม อาร์ตี้อยู่แถวๆเบอร์หนึ่งนี่แหละนี่ไงวิ่งแล้วโผล่มาแล้วเนี่ย
เลย
วิ่งไปนู่นแล้ว
อ่าอ่า อาร์ตี้แล้วอาร์ทีเก้าสอง ยังทันอยู่วิ่งตามไปเลย
ไอ้ซุปเปอร์คองกลับมาพวก
เข้า มีโดนเก็บแล้วเหลือแล้ววะ อ๋อเหลือไอ้เหี้ยนี่เหรอ
ไอ้บริกตะเกียยิงผมไอ้ห่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวโดน สกิดให้
เอาแม่งเลยนัดเดียว โอ้ยังยังทันอยู่ ทีแล้วโอทีไม่น่าจะยิงเข้าเยอะ
<laughs> เสร็จไปละ
เอ้าชิบหาย โอ้ยังเหลือท้ายห้า โอ้โอ้ยทำไมยิงเข้าเยอะ
ไอ้ห้าโดนลุมยับอ่ะ
โอ้ คนหนุ่มไม่ทันละ ยิงจากตรงนี้เลยสูงเข้าไปยิงปัง
ทันไหม
เอาบาน
ไม่ทัน
ปัง
โอ้โหไม่โดน
ไม่เข้า
เอ้า
เด้งเด้งไม่เข้า
<laughs> เด้งเด้งกระสุนเด้งกระสุนเด้งเฉยเลย
ไอ้ห้า ยิงได้สองนัด